คณาคณาพร พลอยพิษพิชาภานะครับ คู่จิ้นพลอยคณา อันดับหนึ่งในปี 2025 นะครับ เพราะคู่จิ้นอาจจะทำให้คณาได้มงใหญ่นะครับ มีรุ้นอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าน้องชาวเกาะนี่เขาจะเด่นเหลือเกินครับ แต่เขาก็มีจุดอ่อนเรื่องคู่จิ้นนะครับ เดี๋ยวจะไปว่ากันนะครับ เอาเป็นว่าผมจะคุยประมาณ 3 ประเด็นนะครับ 1 ก็คือเรื่องของคู่จิ้นนะครับ ในเชิงลึกนะ 2 คือเรื่องของ B4 การตีความ B4 นะครับ แล้วก็ 3 เรื่องการเร่งความเร็วในการทำคะแนนนะครับ ว่าปีนี้ไม่เหมือนปีที่ผ่านๆมานะครับ บอสเร่งตีเหล็กตั้งแต่ก่อนเข้ากองใหญ่เลยนะครับ แล้วจะตีต่อเนื่องยาวนานแน่นอน การกักไว้ไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะใช่ยุทธศาสตร์ที่ถูกต้องนะครับแหมจริงๆผมอะอยากจะทำแต่เมื่อวานนะ แต่มันปวดท้องด้วยท้องเสียด้วยอะไรต่างๆนะครับ และช่วงนี้อินกับนิยายจีนนะครับ เรื่องจอมคนเป็นดินเดือดนะฮะ โอ้โห 23 เล่มจบนะฮะ ผมเคยอ่านเมื่อ 17 ปีที่แล้วนะ เพิ่งกลับมาอ่านอีกทีนึงหลังจากความรู้เพิ่มพูนนะโหดีมากมันมาก ผมก็เลยเอามาวิเคราะห์กลยุทธ์ในสมรภูมินี้นะครับ ช่วงหลังๆผมอาจจะทำคลิปอะไรน้อยลงโดยเฉพาะนางงามนะครับ แต่อย่างน้อยนางงามที่เป็นกลยุทธ์เนี่ยน่าทำเผื่อใครมาเห็นผมวิเคราะห์กลยุทธ์และชอบอาจจะไปเป็นที่ปรึกษาธุรกิจต่างๆได้นะครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับให้เล่นเกมก่อนดีกว่า กด 1 คุณชอบคู่จิ้นพลอยคณาหรือเปล่ากด 1 นะครับ ถ้าชอบกด 1 2 คู่จิ้นไม่อยากไปเอ่ยชื่อเขานะ น้องจุ๊บแล้วกันคณากับน้องจุ๊บคือคู่นี้เขาตั้งมา คือคู่พลอยคณามีมาก่อนแต่ยังไม่ตั้งด้อม ต้องรีบมาตั้งด้อมไม่รู้ใครตั้งเหมือนกันนะ เพราะว่ามีคนไปตั้งด้อมให้น้องจุ๊บกับคณาซึ่งเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ไปว่ามันเป็นยังไงต่อไปแล้วมันส่งผลสะเทือนยาวไกลแค่ไหนนะครับในมุมคู่จิ้นเนี่ยนะครับ ผมก็เคยเหมือนกับว่าพยายามกระตุ้นหลายๆคนกระตุ้นว่าให้สร้าง แต่ทางผู้ใหญ่เขาบอกว่า อันนี้คือไม่ได้มาแนะนำสั่งสอนผู้ใหญ่นะครับ เป็นแค่วิเคราะห์ ผมอยากจะวิเคราะห์กลยุทธ์การช่วงชิงแผ่นดิน <laughs> ในจอคอมพิวเตอร์มันช่วงชิงแผ่นดินอันนี้ไม่เชิงถึงขั้นช่วงชิงธุรกิจแต่มันก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่งช่วงชิงพื้นที่นางงามนะครับ แล้วที่ชอบอย่างหนึ่งคือในเรื่องจอมคนแผ่นดินเดือดมีแผ่นดินจีนแบ่งเป็นเหนือกับใต้นะแล้ว บางทีการวางหมากเม็ดหนึ่งเนี่ยส่งทั้งต่อเหนือและใต้อะไรเงี้ยมันเป็นการแบบเม็ดหนึ่งสะเทือนถึงดวงดาวอันเนี้ยเนื่องจาก PD ของทางฝั่ง ของไอชื่อแล้วกันนะคุณตัวคงไม่ว่ากันของฝั่งคุณตัวนี่มีทั้งหมด 3-4 ที่นะครับนะเอาตอนนี้หลักๆก็คือมี3คนใช่ไหมครับมีคณาภาคกลาง พลอยพิษภาคเหนือและ หยกภาคใต้ซึ่งมันไอด้อมคู่ตรงนี้มันจะส่งผลสะเทือนยังไงครับ คือต้องเล่าเกิดเรื่องด้อมก่อน ด้อมเนี่ยนะ เท่าที่ผมเคยได้ยินแม่แอนนาใช่ไหมในคลิปเขาบอกว่าอยากจะให้ จ๊าบเนี่ยถ้าจะจิ้นใครต้องมีด้อมที่ใกล้เคียงกัน นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า อันนั้นในความหมายที่ว่ามันเขาอยู่คนละ PD กันใช่ไหมครับเพื่อไม่เกิดความเสียเปรียบเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะโดนดูดคนในด้อมไปอยู่ฝั่งนั้นไงแต่ถ้ามันเท่ากันมันก็จะเสริมประสาน ใช่ไหมครับแต่ผมมองว่าไอ้เคสพลอยคณาไม่เหมือนกันเพราะอยู่ ในบ้านเดียวกันใน PD เดียวกันเนี่ยเรือล่มในหนองทองจะไปไหนใช่ไหมครับการที่ไปรอให้พลอยด้อมเต็มก่อนเนี่ยนะอาจจะไม่ทันการไงทุกอย่างต้องเร่งความเร็วสู้เอาพลังด้อมมาช่วยกันแล้วหนุนให้ด้อมทั้งคู่เต็มแล้วก็เสริมประสานกันไป นะครับ ผมว่าอันนี้ต้องคิดใหม่ ที่น่ากลัวกว่านั้นครับ น้องจุ๊บน้องอาจจะไม่เกี่ยวกับน้องจุ๊บนะเป็นคนอื่นเขาตั้งด้อมคณากับน้องจุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดนะครับ อย่าคิดว่าไม่เกิดนะครับคือผมมามีความเชื่อส่วนตัวว่าด้อมที่แท้จริงนะครับ คือจริงๆอ่ะด้อมเขาตั้งมาชื่อเลยนะด้อม ไก่ทอดมหานครนะครับผมอยากให้ตั้งชื่อว่าพลอยคณาของแท้ของแท้ นะเหมือนจ๊าบของแท้เพราะอะไรครับเพราะผมมองว่าด้อมน้องจุ๊บ คือผมอะจริงๆอะสารภาพว่าผมจริงๆอะตอนอยู่หาดใหญ่ตอนอยู่ <laughs> เวทีของคณาที่ไปประกวดนะผมเชียร์น้องจุ๊บนะ ไม่ได้เชียร์คณา แต่พอหลังจากคณาไม่ได้มงปุ๊บมากรุงเทพผมเชียร์คือผมมีเป็นคนเชียร์แรกๆเลยว่ามากรุงเทพเพราะว่าผมจินตนาการมาแล้วว่าคณาเหมาะกรุงเทพมันเป็นลูกสาวหวาน แล้วก็แบบแล้วคณาเปลี่ยนมาเยอะคือคนจะไปเปรียบเทียบว่าคณากับไอ้แพรน้องจุ๊บมาแล้วจะไม่นั่นคนละเรื่องนะคณาในกองตอนนั้นกับคณากรุงเทพคนละคณาเลยนะแล้วคณายิ่งมีนานวันยิ่งพัฒนา แต่น้องชาวเกาะเนี่ย โคตรเก่งผมเห็นเขาขายของแล้วโหแบบ เอาที่หนึ่งมาเลยอะแต่เขามีจุดอ่อนนะเดี๋ยวผมจะพูดแต่ตรงนี้ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนเดี๋ยวค่อยพูดอีกอันหนึ่งอ่ะเอามาเรื่องกลุ่มด้อมก่อน คือกลุ่มด้อมนี้ถ้าเกิดปุ๊บส่งผลกระเทือนต่อหยกทันทีนะผมไล่เรียงนะ น้องชาวเกาะเนี่ยให้เป็นเบอร์หนึ่งเผลอได้เป็นมงใหญ่เลยอะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะมงใหญ่ปุ๊บอะถ้ามงใหญ่เกิดที่เนี้ยเนี่ยภาคใต้จะมีควีนได้หนึ่งคน ดูเหมือนน้องหยกจะลอยลำแต่มิเชลของผมเนี่ย <laughs> ผมก็เชียร์มิเชลนะครับอาจจะแซงแต่ที่บอกอาจจะแซงไม่ใช่เพราะเชียร์นะถึงแม้ด้อมเขาแต่เดิม600ขึ้นมา 1,200 ก็ยังดูไม่เยอะ แต่ยอดขายเขาดีนะ แล้วลองดูมิเชลออกแต่ละงานหรืออะไรแบบนี้โหเขาดูมีออร่ามี queen มีนางพญาพูดไม่เคยติดขัดเลยตอบคำถามแม่นเป๊ะๆๆแถมมี skill ดาราด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะพูดเรื่อง B4 ว่า B4 อย่าไปตีความแค่ขายของนะ ดารากับร้องเพลงคืออะไรที่สร้างเงินให้องค์กรได้นับเป็น B4 หมดนะครับ ทีเนี้ย พอถ้าเกิดน้องจุ๊บกับคณาติดเนี่ยปุ๊บอะน้องจุ๊บด้อมก็400กว่าเนี่ยถ้าจุ๊บคณาติดปุ๊บเกิดด้อมเขาขึ้นเป็น 1,000 2,000 เนี่ย แล้วไปวัดกระหยกได้อะแต่น้องจุ๊บนี่อย่าประมาทนะถึงแม้เขายังไม่ดูเขาเป็นแนว fierce แนวแบบนางแบบแต่ เขาก็มีบุคลิกเป็นดาราได้เหมือนกันแล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงอะ ผู้ดูแลของเขาอะ คุณแม่คุณเขาเรียกว่าอะไรคุณแม่พีดีของเขาเนี่ย ก็ เป็นเจ้าภาพแล้วก็นู่นนี่นั่นนะ น้องจุ๊บอาจจะแซงหยกได้ถ้าเกิดน้องจุ๊บแซงหยกได้ดกตุ๊บเลยนะไม่ติด top 10 เลยนะ อันนี้อันตรายมากแค่ลบกับมิเชลก็เหนื่อยแล้วอะ คือแต่ชาวเกาะนั้นอันนั้นช่างเขาไงให้เขาแบบไปบนๆเลยชาวเกาะนั้นต้องสู้กับคณานะครับ หมายถึงสู้เพื่อชิงมงใหญ่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยส่งผลกระทบเลย ถ้าด้อมเขาเกิด หยกอาจจะกระทบนะกระทบมากกระทบน้อยไม่รู้แต่ เราจะไปสร้างเงื่อนไขหยกโดนกระทบทำไมอ่ะเราจะต้องเอาชนะด้อมนี้ ไม่ใช่ด้วยวิธีการสกปรกแต่วิธีการที่ใสสะอาดคือเอาด้อมมาสู้ไงและเป็นด้อมที่ควรจะเกิดตั้งนานแล้วแต่ไม่เกิดนะแต่มาเกิดตอนนี้ก็ดีไงเพราะคนจะได้มีไฟไง คือสมมุติว่าถ้าด้อมพลอยคณาเกิดปุ๊บอะคนจะได้มีไฟว่าให้มีอีกด้อมหนึ่งนะเราต้องสู้กับเขาเราต้องสู้กับเขา ถ้าเกิดด้อมพลอยคณาไม่มีหรือยังไม่ได้รับอนุมัติจากทางการไม่ได้รับอนุมัติจากผู้ใหญ่เนี่ย ด้อมพลอยคณาก็จะโปรโมทได้ไม่มากนะ ใช่ไหมครับเกิดด้อมนั้นเกิดขึ้นมาปุ๊บเรื่องใหญ่เลยนะทั้งกระทบหยก แล้ว มันจะแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือ อย่าไปให้เขาเกิดขึ้นมาละกันเราต้องดักด้วยด้อมพลอยคณาอ๋อผลกระทบอีกด้านหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ ผมเชื่ออย่างนึงว่าคณาเป็นคนซื่อ ถ้าไปจิ้นแบบที่ไม่ได้อินได้ชอบอะไรสักทีเดียวเนี่ยนะ มันจะไม่เนียนพอไม่เนียนปุ๊บเนี่ยเราก็รู้ว่าองค์กรของเราแกเนี่ยโอ้โห นักวิจารณ์นี่เยอะถ้าไม่เนียนเมื่อไหร่เนี่ยมีสิทธิ์โดนนะคณาจะอึดอัดนู่นนี่นั่นไงแต่ถ้า ด้อมพลอยคณาเนี่ยมันมีแต่ส่งเสริมเพราะคณาเป็นธรรมชาติดูกี่ทีกี่ทีพลอยคณาทีไรก็ มีแต่ความฟินมาไม่มีความแบบอึดอัดอะไรเลย ใช่ไหมครับอ่ะคนบอกว่าอ่ะน้องเอ่ยชื่อเลยละกันน้องอ่ะไม่ต้องเอ่ยเขาผมก็ส่งไปให้น้องเขา น้องเขาเป็นผู้ช่วยแล้วกัน น้องผู้ช่วยบอกว่าปีนี้เขาบอสเขาไม่เน้นคู่จิ้นเขาเน้น beauty queen คำถามคือสิ่งที่บอสเน้นมากที่สุดคืออะไร ต่อให้เป็น beauty queen ก็ต้องขายก็ต้อง B4 ใช่ไหมขายของดารานักร้องอะไรก็ได้ที่สร้างเงินองค์กร ถามว่าคู่จิ้นสร้างไหม สร้าง ถามว่าทำไมถึงมั่นใจว่าคู่จิ้นสร้างคุณดู ปี 2022 อะไรครับ อิงหลอก ปี 2023 มีมเบบ ปี 2024 จาบหลิน คนมงใหญ่ล้วนแต่มีคู่จิ้นนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดยึด คือไอ้โมเดลเดิมบอกว่ายึดไม่ได้แต่โมเดลเดิมอันเนี้ยมันสะท้อนว่ามันทำเงิน บอสเขาชอบขายเป็นแพ็กเกจคู่ ถ้าขายเดี่ยว ถ้าขายคู่ไม่ได้ก็ค่อยขายเดี่ยว แต่จริงๆเขาอยากจะขายคู่ไง แล้วพอมีคู่จิ้นแล้วเนี่ย แล้วบอสเคยไป present ที่แถวแถวพารากอนนะงานไพมัน เนี่ยเขาบอกว่าคู่จิ้นเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางธุรกิจของเขาเลยนะ แล้วเขาก็ยกตัวอย่างคู่จิ้นต่างๆนะแปลว่าบอสได้ความสำคัญ ถึงแม้จะพูดในงานนั้นเพื่อแสดงถึง LGBT แต่มันก็อยู่ในใจบอสไงใช่ไหมครับสแน็คพัชชาในบอสยังบอกว่าเนี่ยให้แฟนคลับซื้อของบอสและกระตุ้นเพื่อให้บอสเห็นศักยภาพนะเพราะว่าบอสเอาหมดทุกทางอย่าไปบอกว่า Beauty Queen ไม่ Beauty Queen บอสเอาหมด ถ้าเป็นเรื่องเงินและผลประโยชน์บอสเอา ผมไม่พูดถึงคุณผมก็จะเอาเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามีแต่เสริมคณานะ แล้วถ้ายึดตามสถิติเดิมและปีนี้ก็น่าจะเน้นอันนั้นที่ส่วนหนึ่งนะ ควรจะมีคู่จิ้นนะ และคู่จิ้นที่ธรรมชาติที่สุดที่จะส่งเสริมที่สุดและอยู่ในบ้านเดียวกัน และไม่กระทบยกก็คือพลอยคณาจะเสริมคณะจะเสริมพลอยด้วยพลอยอาจจะติด top 10ได้ แล้วคณาจะมงใหญ่ ถ้าคณาไม่มีคู่จิ้นนะ ไปวัดกับกฎ <laughs> ไม่ไปวัดกับน้องชาวเกาะเนี่ยลำบากน้องชาวเกาะนี่เขาเก่งจริงนะอันนี้ผมยอมรับเลยผมก็ติดตามเขานะครับ แล้วก็ชอบเขานะครับ โอ้โหแบบ แล้วอย่าลืมนะทีมงานเขาแข็งโคตรๆตอนมีวิกฤตในช่วงหนึ่งนะฮะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเลยเนี่ย PD เขารีบออกมา take action โดยพลันนะ แล้วตอนหลังจากที่เขาได้แคมเปญ350,000จริงๆ400,000 กว่าด้วย PD ยังมาช่วยขายของอีกต่างหากเนี่ย คือเขาอุดรอยรั่วทุกทางไง แต่มีรอยรั่วหนึ่งที่เขาทำแต่มีจุดหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนที่ให้โจมตีได้ก็คือ ไม่ได้โจมตีแบบเชิงลบนะ เขาสร้างคู่จิ้นลำบาก เพราะมีคนบอกว่าเขามีแฟนแล้ว ก็สร้างลำบากนะ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นจุดที่ทำให้คณาช่วงชิงความได้เปรียบ คือถึงแม้ได้มาก็อาจจะไม่ชนะนะ แต่อย่างน้อยเหมือนกันมีดีกว่าไม่มี เหมือนกัน ภัยที่จะมาคุกคามหยกจัดการได้ดีกว่าไม่จัดการนะ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องคู่จิ้นที่สำคัญนะอ่ะกลับมาเรื่อง B4 เนี่ย อย่าไปเน้นว่าขายของว่าจะชนะนะ คือน้องเกาะเนี่ยเขาก็ขายได้ดีมากนะ แต่เขายังมีหลายอย่าง energy เขาดีเขาพูดเก่งอะไรเงี้ย ถ้าวัดกันแล้วเนี่ย สมมติมีการทุ่มยอดนะ คือบอสไม่น่าจะดูยอดขายอย่างเดียว บอสน่าจะดูจากการขายด้วย ว่าใครดูนั่น โอ้โห น้องเกาะพูดจนน้ำไหลไฟดับแล้วพูดแบบมันนะ ดูเพลินน่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าคู่จิ้นนี่แหละเป็นทางที่จะงัดกับเขาได้ ใช่ไหมครับเพราะคู่จิ้นจะไปขายงานเนี่ยได้2คนไง <laughs> นี่แหละคือ keyword ของบอสได้2คนไง ได้เงินเพิ่มไงใช่ไหมแล้วคู่จิ้นอาจจะส่งเสริมไปในเชิงอื่นๆอาจจะแบบไปในเชิงของดารานักแสดงซีรีส์ยูริอะไรต่างๆนะครับแล้วก็พรีเซนเตอร์หรืออื่นๆน่ะได้อีกนะเพราะมันเป็นทางหรือที่จะงัดเจอกับน้องชาวเกาะนะน้องชาวเกาะนี่แบบ สู้ยากจริงๆนะแต่ผมมองว่าเราต้องทำทุกทางเพื่อสู้นะครับนะ ร้องเพลงได้ไหมก็ได้ร้องคู่ก็ยิ่งดีนะตอนน้องชาวเกาะก็น่าจะร้องได้เหมือนกันนะดาราน้องชาวเกาะได้เปรียบแต่คณาก็น่าจะทำได้นะถ้ายิ่งมีคู่พลอยเข้าไปเสริมด้วยก็ยิ่งดีอื่นๆแล้วอย่างหนึ่งคณาจะต้องมี เหมือนกับว่ามีตัวเสริมประสานไงซึ่งพลอยจะเป็นเสริมประสานได้ดีนะถ้าเป็นดาราก็ต้องมีข่าวนู่นข่าวนี่ใช่ไหมครับพลอยก็จะเสริมประสานนะเรื่องคู่จิ้นคู่ไหนก็สัมภาษณ์ได้เพียบ นะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง เล่นเกม อันสุดท้ายประเด็นสุดท้ายเล่นเกมเนี่ย ชอบมีความเชื่อเดิมๆว่าต้องไปเล่นในกองตอนเนี้ยไม่ว่าจะยอดขายหรือว่าคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยนะ บอสไม่สนใจหรอกแต่ปีนี้ บอสสัมภาษณ์เองนะว่าบอสตีเหล็กเมื่อยังร้อนเห็นยอดขายดีบอสรีบเร่งเลย นะแต่ดูเหมือนบอสจะเน้นแต่ยอดขายตรงนั้นอย่างเดียวไม่ได้เอาไปคิดคะแนนรวมแต่ผมว่าคิด เพราะปีนี้วิกฤตมากราคาหุ้นก็ลงเอาลงเอานะบอสต้องรีบกำไรทุกทางไง ถามว่าแล้วบอสมาเล่นเกมแต่แรกนอกจากได้เงินเข้ามาแล้วส่วนหนึ่งบอสจะได้ดูศักยภาพไง คือเข้าใจมาว่าการขายอย่าไปเน้นคือทุกคนไปจ้องที่กองไงเฮ้ยแต่การขายอ่ะมันต้องทำตลอดหลังจากมงแล้วอ่ะบอสบอกเลยว่ายอดขายตกทำไมบอสถึงเน้นออร์แกนิกเพราะยอดขายหลังมงแล้วตกไง บอสอยากจะได้ตัวคนที่ขายได้ตั้งแต่ทีแรกไงเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ผมมองมากกว่านั้นไงคือไม่ใช่เรื่องการขายของทุกสิ่งทุกอย่างต้องเร่งตั้งแต่ตอนแรกทั้งด้อม ทั้งคอนเทนต์ต่างๆ ต้องโชว์ศักยภาพตั้งแต่แรกเลย ใช่ไหมครับเพื่อว่าบอสจะได้มั่นใจว่าหลังจากที่ จบประกวดแล้วในคนนี้ยังมีศักยภาพที่จะไปต่อนะอ่ะเหมือนคนคนหนึ่งไม่อยากเอ่ยชื่อเขาลองหนึ่งของบางปีนะบอสบอกว่าที่เขาแซงคนสวยๆหลายคนนะและเข้าเนี่ยเพราะเขาคอนเทนต์ดีมาก แต่ก็มีคนไปบอกว่าหลังจากที่เขาได้ลองหนึ่งแล้วเนี่ย พอจบมงแล้วคอนเทนต์กลับเงียบหายไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าคู่จิ้นพลอยคณาเป็นคอนเทนต์อย่างหนึ่งแล้วจะเสริมประสานอีกเยอะมาก แล้วผมอยากให้ดูเลยนะ ฟันธงเลยนะคณาเนี่ยพัฒนากว่าเดิมเยอะนะจะพัฒนาไปอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าลองดูตอนพออยู่กับคณาเนี่ยมันดูมีความสุขมากนะออร่ามันเปล่งประกาย คือถึงแม้บอยจะพูดไม่เก่งเท่าน้องเกาะ ไม่ใช่คณาจะพูดไม่เก่งเท่าน้องเกาะ คณาจะพูดไม่เก่งเท่ามิเชลนะ แต่ความละมุนของคณานะ เวลาอยู่กับน้องพลอยเนี่ยนะ มันจะเป็นตัวเพิ่ม energy ให้คณา ทีเนี้ย Energy ก็จะสู้เขาได้คอนเทนต์ก็ยิ่งสู้เขาได้เพราะ การมีคู่จิ้นมันช่วยเสิร์ฟคอนเทนต์ใหม่ๆได้เห็นปะจ้าบหลินเขาก็มีคอนเทนต์แล้วผมยังชอบดูอยู่หลายอันเลยนะมันเสิร์ฟคู่จิ้นง่าย <coughs> มันเสิร์ฟคอนเทนต์ง่าย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคิดอะไรไม่ออกก็พลอยคณาพลอยนามาทำอะไรคู่กันคู่กันเนี่ยอย่าไปคิดว่าซ้ำอย่าไปคิดว่า เดี๋ยวบอสจะเบื่อมันไม่ต้องเบื่อมันคิด คือถ้าคุณไปคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมุกมันซ้ำมุกมันตันเนี่ยนะคุณผิดแล้ว อย่างผมดู YouTube เนี่ยนะ ผมชอบประวัติศาสตร์ผมก็อยู่แต่ประวัติศาสตร์ช่วงนี้มีมากี่คลิปผมก็ดูถ้าเป็นคนที่ผมชอบ กับคลิปอื่นๆเนี่ยนะคือคอนเทนต์ยุคเก่าเนี่ยนะเราจะไปคิดว่าคอนเทนต์เนี่ยจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะหลากหลายใช่ไหมนั่นคือยุค mass ยุคที่ยังไม่มีโซเชียลมีเดียแต่ยุคโซเชียลมีเดียคนจะเลือกดูในสิ่งที่เขาอยากดูถึงแม้จะซ้ำถึงแม้จะไม่แตกต่างเขาก็ดู นะเพราะมันคงไม่ใช่ซ้ำแบบคลิปเดิมมันก็แตกต่างไปนิดนึงเปลี่ยนสีเสื้อผ้าเขาก็ดู เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องสนใจละบอสดูตัวเลขถ้ายอดไม่ตกคนดูต่อให้คอนเทนต์มันจะคล้ายๆกันแต่ยอดไม่ตกคนดูบอส happy เขาดูกันขนาดนี้นะเขาไม่สนใจ คือตัวเลขมันวัดอะยุคนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันผมทำช่องส่วนใหญ่ก็จะเน้นเข้มมุกแล้วผมก็ดูตัวเลขของผมอะ ผมจะไม่ดูว่าซ้ำไม่ซ้ำเคปมุกเนี่ยบางทีผมทำได้เยอะเลยนะแต่ผมกลัววันหนึ่งติดต่อกันเยอะจะตกแต่ มันก็ตกไม่เยอะนะก็หลักพันขึ้นนะ หมายถึงใน YouTube นะผมเน้น YouTube เป็นหลักเพราะ TikTok ผมยังไม่ได้ตังค์นะสรุปเลยก็คือว่า อย่ากลัวว่าจะหมดความคิดสร้างสรรค์เสิร์ฟให้เต็มที่เลยแม้กระทั่งน้องคนหนึ่งเนี่ยนะฮะที่อยู่ภาคอีสานเนี่ย PD เขาก็บอกว่าที่ PD เขาบอกว่าจะทำเป็นปีสุดท้ายถ้าไม่ติด top ไม่ได้เข้ากองนะไอ้ไม่ได้ติด top 10เป็นอย่างต่ำนะ น้องเขาเนี่ยเขาบอกเตรียมคอนเทนต์ไว้เสิร์ฟจะเข้ากองนะเจอคุณแม่คนหนึ่งนะที่เป็นนักวิเคราะห์เขาบอกว่าไม่ทันแล้วคือปีนี้มันเร่งเร็วทุกอย่างเขารีบเอาออกมาเลย เขารีบเอาออกมาเลยแล้วอย่าไปคิดว่าจะหมดมุกมันต้องสร้างสรรค์เรื่อยๆถ้าคุณหมดมุกง่ายคุณไม่ต้องประกวดแล้วยุคนี้มันต้องไม่หมดมุกและอีกอย่างขอทิ้งท้ายนะพูดมาเยอะความสร้างสรรค์เนี่ยผมศึกษามาเยอะนะ Creative Economy บอกผมได้ อย่าไปคิดว่าต้องเป็นสิ่งใหม่มันคือเอาสิ่งเก่ามาผสมจับนั้นชงนี้นิยายของอากาธาเนี่ยนะ จับฆาตกรไม่ถูกแต่ถ้าคุณเป็นแฟนอากาธานี่หนังสือเล่มหนึ่งจะชื่อ Into the Box เนี่ยเขาวิเคราะห์เลยนิยายอากาธามันจะวนอยู่ไม่กี่แบบ มีการฆ่าด้วย3แบบแค่นั้นเองนะ แบบ ฆ่าเพราะรักฆ่าเพราะเงินฆ่าเพราะโกรธ3อย่างแต่วนไปมาจับฆาตกรไม่ได้แล้วตัวละครเดิมๆนางพยาบาลหมอฟันอะไรต่างๆคนใช้ เนี่ยมันวนแต่มันแบบว่าคือมันมีแบบเหมือนคูณความน่าจะเป็นอ่ะมีตัวละครอยู่10ตัวมันคูณคนนั้นคนนี้จับคูณหลักความน่าจะเป็นมันมีได้เป็นร้อยๆพันๆแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่ากลัวซ้ำมันทำได้คู่จิ้นพลอยคณาทำได้เป็น5ปี10ปีเลยเอาตรงๆ และทำไม่ต้องแตกต่างจากเดิมมากคนก็ได้เพราะคนเขารักไปแล้วคุณก็รู้ว่าทำไมคนถึงยึดติดกับดาราขอเพียงดาราคนนี้เล่นปุ๊บนะเนื้อหาเป็นยังไงถ้าไม่แย่เกินไปคนดูใช่ไหมโอเคเนื้อหาสำคัญแต่ขอให้เนื้อหาแค่ระดับเกินค่าเฉลี่ยคนก็ดูแล้วโอเคคลิปยาวเกินไปแล้วนะขอให้ พลอย กับหยกเนี่ยนะได้ติด top 5หรือ top 10คณาได้มงใหญ่นะครับสู้ไปนะครับสู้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 นะครับเชียร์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 นิดนึงนะครับแต่ ผมก็ยังเชียร์ทั้ง3คนนะครับ ถ้าน้องชาวเกาะเนี่ยจะได้มงใหญ่ผมไม่ติดนะครับและในฐานะผู้ถือหุ้นเขาก็น่าจะทำ รายได้ได้เยอะแต่ก็ต้องมาวัดกับคณะหน่อยต้องมาสู้กันคุณจะได้มงใหญ่แบบราบรื่นไม่ได้เราต้องสู้แต่สู้ด้วยความใสสะอาดนะสู้กันชนกันนี่แหละ น้องอะไรนะ น้องจุ๊บเนี่ยผมก็เชียร์นะครับตอนนี้ก็ยังเชียร์แต่ตอนนี้เชียร์คณามากกว่าแล้ว นะครับ แล้วก็น้องเหมือนกันน้องเกาะนี่ผมก็เชียร์คณามากกว่า น้องมิเชลนี่ผมก็เชียร์นะแต่มิเชลนี่ค่อนข้างเชียร์ เชียร์สูสีกับคณาแล้วกันนะครับแต่น้อยกว่าพลอยนะเพราะผมเชียร์พลอยเป็นหลักแต่มาพูดคลิปนี้ไม่ใช่เพื่อพลอยนะครับ เพื่อโดยรวมของคุณตัวนะครับทั้งสี่ภาคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยากสนับสนุนช่องโอนเงินที่เลขที่บัญชีใน YouTube นะครับสวัสดีครับคลิปยาวเกินไปแล้วนะครับ กด1นะครับคณาได้มงใหญ่ไอ้กด7คณาได้มงใหญ่ กด8ชาวเกาะได้มงใหญ่ นะครับ ลองดูว่าจะกด7หรือกด8นะครับสวัสดีครับ